ธงชาติไทยไม่ใช่แค่ผืนผ้า แต่คือหัวใจของชาติ ธงชาติไทย หลายคนอาจเห็นเป็นแค่ผืนผ้าเล็กๆโบกไหวเหนือเสาธง แต่แท้จริงแล้ว ธงคือสัญลักษณ์ที่บรรจุไว้ซึ่งความรัก ความศรัทธา และหัวใจของคนไทยทั้งชาติ สีแดงคือโลหิตของบรรพชนที่หลั่งเพื่อปกป้องแผ่นดิน สีขาวคือความบริสุทธิ์ของศาสนาที่ค้ำจุนจิตใจของคนไทย สีน้ำเงินกลางผืน คือองค์พระมหากษัตริย์ ผู้นำความมั่นคงสู่ชาติบ้านเมือง ธงนี้ไม่ได้เป็นเพียงภาพลางเลือนที่โบกสะบัดกลางแดด แต่คือการรวบรวมพลังของแผ่นดิน และชีวิตผืนธงที่เราเห็นทุกเช้า ไม่ได้ปักอยู่บนยอดเสาธงเพียงเพื่อตกแต่ง แต่ปักด้วยเลือด หยาดเหงื่อ และแรงศรัทธาของบรรพชนรุ่นแล้วรุ่นเล่า ปู่ ย่า ตา ยาย ที่เคยยืนหยัดและปกป้องให้ธงนี้ยังอยู่ เพื่อให้พวกเราลูกหลานได้เงยหน้ามองธงทุกวันด้วยความภูมิใจ ธงนั้นไม่ใช่แค่ผ้า แต่ธงนั้นคือคำสัญญา ว่าเราจะรักชาติ จะสามัคคี จะไม่ทอดทิ้งกัน บางครั้งเราอาจหลงลืม บางครั้งเพลงชาติอาจดัง แต่เราไม่ได้ฟังด้วยหัวใจ ถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับมาหยุด ยืนตรง และรับรู้ว่า ธงชาติไม่ใช่เพียงสิ่งที่เห็นด้วยตา แต่รับรู้ด้วยจากข้างในใจ จงให้ธงไทยโบกไหวด้วยพลัง พลังจากใจคนไทยทุกคนที่พร้อมจะรวมกันเป็นหนึ่ง เพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เพื่ออนาคตลูกหลาน เพื่อให้ผืนธงไตรรงค์นี้อยู่เหนือฟ้าไทยตลอดไป
ใต้ร่มธงไตรรงค์เรืองรองสี คือชีวีบรรพชนคนกล้าแกร่ง แดงหลังเลือดเพื่อไทยไม่ยอมแพง ขาวขาวแจ้งศีลธรรมค้ำจรรยา น้ำเงินกลางดั่งราชันอันสูงส่ง รวมจิตองค์จักรีศรีล่า ธงไม่ใช่แค่ผ้าไร้ราคา แต่มหาคุณค่าคู่แผ่นดิน สะบัดพลิ้วปลิวไหวใจสะท้าน ซึ้งวันวานผ่านมารู้ถวิล หลั่งหยาดเหงื่อเลือดรินทุกชีวิน เพื่อแผ่นดินไทยนี้ได้อยู่ยง ทุกเช้าเย็นเห็นธงจงหยุดคิด ก่อนชีวิตเราจะหลงทางหลง เพลงชาติดังให้ใจจงมั่นคง สามัคคีซื่อตรงเทิดแผ่นไทย แม้วันนี้อาจคล้ายคนลืมชาติ ลืมองอาจปู่ย่าผู้ยิ่งใหญ่ ถึงเวลาใจเราต้องรวมใจ สืบสายใยธงไทยให้ยืนนาน
ธงชาติไทยไม่ใช่แค่ผืนผ้า แต่คือหัวใจของชาติ ธงชาติไทย หลายคนอาจเห็นเป็นแค่ผืนผ้าเล็กๆโบกไหวเหนือเสาธง แต่แท้จริงแล้ว ธงคือสัญลักษณ์ที่บรรจุไว้ซึ่งความรัก ความศรัทธา และหัวใจของคนไทยทั้งชาติ สีแดงคือโลหิตของบรรพชนที่หลั่งเพื่อปกป้องแผ่นดิน สีขาวคือความบริสุทธิ์ของศาสนาที่ค้ำจุนจิตใจของคนไทย สีน้ำเงินกลางผืน คือองค์พระมหากษัตริย์ ผู้นำความมั่นคงสู่ชาติบ้านเมือง ธงนี้ไม่ได้เป็นเพียงภาพลางเลือนที่โบกสะบัดกลางแดด แต่คือการรวบรวมพลังของแผ่นดิน และชีวิตผืนธงที่เราเห็นทุกเช้า ไม่ได้ปักอยู่บนยอดเสาธงเพียงเพื่อตกแต่ง แต่ปักด้วยเลือด หยาดเหงื่อ และแรงศรัทธาของบรรพชนรุ่นแล้วรุ่นเล่า ปู่ ย่า ตา ยาย ที่เคยยืนหยัดและปกป้องให้ธงนี้ยังอยู่ เพื่อให้พวกเราลูกหลานได้เงยหน้ามองธงทุกวันด้วยความภูมิใจ ธงนั้นไม่ใช่แค่ผ้า แต่ธงนั้นคือคำสัญญา ว่าเราจะรักชาติ จะสามัคคี จะไม่ทอดทิ้งกัน บางครั้งเราอาจหลงลืม บางครั้งเพลงชาติอาจดัง แต่เราไม่ได้ฟังด้วยหัวใจ ถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับมาหยุด ยืนตรง และรับรู้ว่า ธงชาติไม่ใช่เพียงสิ่งที่เห็นด้วยตา แต่รับรู้ด้วยจากข้างในใจ จงให้ธงไทยโบกไหวด้วยพลัง พลังจากใจคนไทยทุกคนที่พร้อมจะรวมกันเป็นหนึ่ง เพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เพื่ออนาคตลูกหลาน เพื่อให้ผืนธงไตรรงค์นี้อยู่เหนือฟ้าไทยตลอดไป
ใต้ร่มธงไตรรงค์เรืองรองสี คือชีวีบรรพชนคนกล้าแกร่ง แดงหลังเลือดเพื่อไทยไม่ยอมแพง ขาวขาวแจ้งศีลธรรมค้ำจรรยา น้ำเงินกลางดั่งราชันอันสูงส่ง รวมจิตองค์จักรีศรีล่า ธงไม่ใช่แค่ผ้าไร้ราคา แต่มหาคุณค่าคู่แผ่นดิน สะบัดพลิ้วปลิวไหวใจสะท้าน ซึ้งวันวานผ่านมารู้ถวิล หลั่งหยาดเหงื่อเลือดรินทุกชีวิน เพื่อแผ่นดินไทยนี้ได้อยู่ยง ทุกเช้าเย็นเห็นธงจงหยุดคิด ก่อนชีวิตเราจะหลงทางหลง เพลงชาติดังให้ใจจงมั่นคง สามัคคีซื่อตรงเทิดแผ่นไทย แม้วันนี้อาจคล้ายคนลืมชาติ ลืมองอาจปู่ย่าผู้ยิ่งใหญ่ ถึงเวลาใจเราต้องรวมใจ สืบสายใยธงไทยให้ยืนนาน